สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมมาอยู่ที่ถนน Broadway ที่เมือง Seattle นะครับ วันนี้ผมจะพาไปรู้จักร้านหนึ่งชื่อว่า FOB POKE FOB POKE เนี่ยจะขายอาหารสไตล์ Hawaiian นะครับคำว่า POKE เนี่ยสะกดคำว่า POKE อันนี้คือหน้าร้านนะครับ หน้าร้านอยู่ที่ถนน Broadway ร้านนี้มีหลายสาขาเยอะเลย POKE เนี่ยเป็นอาหารของ Hawaiian จะเป็นพวกปลาดิบแล้วก็คลุกกับซีอิ๊วนะครับ จะว่า Hawaiian พื้นเมืองจริงๆ ก็ไม่เชิงนัก เพราะว่าคนฮาวายเนี่ยจะมีคนญี่ปุ่นอพยพเข้ามาเยอะใช่ไหมครับ แต่เขาก็วัฒนธรรมของเขาเนี่ยเอาวัฒนธรรมการกินปลาดิบเนี่ยเข้าไปด้วย ก็จะผสมผสานระหว่างคนพื้นเมืองคน Hawaiian กับคนญี่ปุ่น กลายเป็นออกเมนูใหม่ชื่อว่า POKE นะครับ แต่ทีนี้ร้านเนี่ยมันไม่ใช่ POKE แท้ๆเหมือนกับของฮาวาย เพราะว่าเจ้าของเนี่ยเท่าที่ผมรู้จักเนี่ยเป็นคนอินโดนีเซีย แล้วเขาก็ทำเป็นคล้ายๆกับ fusion เดี๋ยวลองมาดูกันว่ามีอะไร ผมจะสั่งกลับบ้าน 2 อันนะครับ นี่เข้ามาหน้าร้านแล้วก็จะมีพนักงานอยู่ 3 คน <laughs> Alright, so I want to order. Let's do two regular.
Yeah, one base.
ก็จะมี base ให้เลือกได้นะครับ base ให้เลือกได้เลย Two order is gonna be the same base. I want spring mix and quinoa.
Quinoa.
Yeah.
Any salad dressing?
เราแล้วก็เลือก dressing ครับ dressing ก็จะมีอยู่ตรงนี้ Can you get the cilantro lime and the roasted sesame mixed together? เขาจะทำอันนี้ก็จะเป็นผักผสมกัน 2 อย่าง ผมเอา 2 อย่างนะครับ เป็น spring mix แล้วก็ quinoa แล้วก็ใส่ dressing ผสมไปผสมที่ผมบอกไปก็คือ cilantro lime กับน้ำมันงาคั่วนะครับ roasted sesame.
Step 2 for the mixing cucumber, jalapeno
Oh yeah, can I have all together?
all together.
Yeah.
And how about your sauce?
The sauce? Oh yeah, I have to choose the sauce too. So อันนี้ก็คือซอสนะครับ เลือกซอส For the sauce, can you get zesty mango and wasabi aioli mixed together?
And how about your mix the meat?
One bowl is gonna be yellowtail and salmon.
Salmon and yellowtail. And the second one?
The other one, tuna and yellowtail. เนี่ยเขาก็จะใส่ผสมกันโม่เลยนะครับ เป็นแบบว่าเหมือนกับสลัดเลย คือความรู้สึกเหมือนกับกินอาหารญี่ปุ่นอันหนึ่งที่เขาเรียกชิราชิเป็นข้าวหน้าปลาดิบนะครับ แต่วันนี้เป็นสไตล์ Hawaiian อันนี้ก็คือจะเป็นท็อปปิ้งโอเคนะครับ all together except avocado.
Yes. Your second bowl.
The same thing, please.
Same.
ไอ้ตรงนี้นะครับ มันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ watermelon radish แตงโม แต่ผมไม่รู้แตงโมหรือเปล่า สีแดงๆ Can I get like the extra that one, the red one, the watermelon?
You want extra watermelon radish?
Yeah. Is that the actual watermelon?
Yeah, sure. No. No.
What is that? It's just a radish, right?
Yeah, just a radish, but the color is similar like watermelon.
Ah, got it. Yeah. Are you Indonesian?
Yeah.
Oh, yeah.
You know it?
I know someone here. I forgot. He's a guy.
Who?
I forgot his name. I met him like about 2 years ago.
David?
Forgot his name.
Oh, okay.
<laughs> He's very nice. Yeah.
Where are you come from?
I'm from Thailand.
Oh, really?
Yeah. โอ้เยอะมากเลยนะครับ That's a lot. I think I can eat the whole day. <laughs> อ่ะแล้วก็ Yeah, all together, please. มีอะไรทุกอย่างใส่ไปให้หมดเลยนะครับ มีอะไรเนี่ย Fried garlic, crispy onion, wonton strip. Yes, please. Yep, mix together. โอ้โหอย่างกับกินสลัดของพิซซ่าฮัทเลยครับ ล้นขึ้นมาน่ะอัดลงไปเนี่ย
Gue mati, gak usah lu.
Good stuff. <laughs>
Nah, sini. Bisa sih. Ganti aja.
มันจะทะลักออกมาหรือเปล่าเนี่ย
Ganti. Ini ada jagungnya.
ปิดแทบจะไม่อยู่เลย
Ganti aja. Nih gue tanggung jawab nih gue. Inilah aku aja. Nih.
ร้านนี้เขาก็จะมีแอปด้วยนะครับ แอป FOB Poke Bar ผมก็อยู่ในแอปนี้ แล้วก็เช็คอินเข้าไปเราก็จะได้ point เนี่ยมี point เป็น stamp card stamp card ให้เราใช้ได้ Oh, I have a membership of this one, the Clover. Man, I don't think I don't need to eat breakfast. I can eat this for the whole day. <laughs> ผมไม่แน่ใจเพราะว่าผมมาถ่ายนี่เขาเลยให้เยอะเป็นพิเศษหรือเปล่า แต่ปกติร้านนี้ก็ให้เยอะอย่างนี้ครับ ให้เยอะทะลักเลย เออสองอันก็30เหรียญ85
Thank you so much.
เต็มถุงเลย เต็มถุงเต็มถัง พร้อมกลับไปกินต่อที่บ้าน Thank you guys. See you next time.
โอเค เดี๋ยวเราไปกินกันต่อ ผมไปกินที่บ้านนะครับก็มีโต๊ะให้ ที่เนี้ย ร้านเนี้ยอยู่ตรงข้ามกับSeattle Central College นะครับ ผมเคยมาเรียน IT ที่นี่ เรียนเพื่อไปทำงานเป็น Network Engineer นะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะมีร้านอาหาร เกิดขึ้นมาแล้วก็ปิดตัวลงไปหลายร้านเลย แต่ร้านนี้ก็อยู่มาประมาณน่าจะ 3 ปีแล้วนะครับ ช่วงโควิดเนี่ยก็ยังอยู่ ผมเคยตอนโควิดเนี่ย ก็งานที่ผมทำมันก็ เขาก็จ่ายนะครับเพียงแต่ว่าเราไม่ต้องไปทำงาน ผมก็เลยมาถือโอกาสมาขับรถส่งอาหาร แล้วก็มีลูกค้าหลายราย มาร้านนี้ สั่งกับข้าวจากร้านนี้นะครับ ผมก็ขับไปส่ง ก็ดูน่ากิน มีรู้จักเป็นคนอินโดนีเซียนะครับ อยู่ร้านนี้ ผมก็ขับกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับเนี่ยแกะออกมา โอ้โห พี่แกเขาใส่แบบล้นจนจะทะลักเลยนะครับ สงสัย เขาเห็นว่ามีคนมาถ่ายวิดีโอเนี่ยดูสิครับ ฝาเปิดขึ้นมานิดนึงเลย ทะลักเลยนะครับ กินเขาให้ผมเนี่ย เหมือนกับ กินกัน 2-3 คนเลยเนี่ย เดี๋ยวลองแกะกันดูว่าเป็นยังไงกันนะครับ แปะสติกเกอร์เลย นี่ ออกมาเป็นเบ้าเลยนะครับ อัดจนแบบว่าแน่น อัดสันแน่น พุนล้น ยัดสันแน่นพุนล้น ดูอีกอันหนึ่งนะครับ ปกตินี่ผมไปซื้อเนี่ยเขาก็ไม่ได้ถึงขนาดใส่สติกเกอร์นี่นะครับ นี่ผมว่า ไอเดียดีเนาะเวลาเราไปร้านอาหารเนี่ย เราก็บอกว่าเรามาถ่ายวิดีโอเขาจะได้ให้เราเยอะๆเปิดฝาดูนะครับ นี่ชุดหนึ่ง ยัดสันแน่นพุนล้น ทะลักไปหมดเลยนะครับ เต็มไปหมดเลย POKE มันก็เหมือนกับสลัดนะครับ สลัดปลาดิบ เตรียมตัวทานนะครับ นี่ ตะเกียบก็มีชื่อด้วย FOB Poke Bar POKE ไม่ได้อ่านโพกนะครับ อ่าน POKE มันอะไรนี่เยอะไปหมด กินไม่ถูกเลยนะครับ ผมไม่รู้ผมจะเริ่มกินจากอะไรก่อนเลยแหละ กินจากไอ้นี่ก่อนแล้วกัน ผมยังหาเนื้อปลาไม่เจอเลยนะครับ ทะลักเยอะไปหมดเลย เดี๋ยวผมค้นก่อน มันอยู่ข้างล่างเนี่ยครับ ปลา แต่ร้านนี้ปกติก็ให้เยอะอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าคราวนี้ให้เยอะเป็นพิเศษ เยอะกว่าเดิมประมาณเท่าหนึ่ง โอ้ย อันนี้ก็จะเป็นอะไร ขิง เหมือนกับกินพวกซูชิ นี่เป็นไชเท้าดอง ไม่ใช่ไชเท้าดองครับ เป็นมังแกว เดี๋ยว ผมหาปลาไม่เจอปลามันอยู่ไหนเนี่ย โอ้มันอยู่ข้างล่างสุดเลยครับ อันนี้นะครับ ปลาทูน่า Yellowtail ครับ คือถามว่าคุ้มไหม คุ้มมากครับ จะบอกว่าเหมือนกับอาหารหมูเลยดีกว่า ให้ยัดสันแน่นพูนล้นเยอะไปหมดเลยนะครับ 2 กระปุกเนี่ย ก็ 30 เหรียญ ก็ถ้าเกิดคิดเป็นเงินไทย2ชุดเนี่ย30 เหรียญก็เท่าไหร่อ่ะ700 บาท ได้เยอะขนาดนี้เลยนะครับคือเราเทียบเป็นเงินของอเมริกา นี่ผมก็กินมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ มันก็ยังไม่ลดสักทีหนึ่งเลย ผมว่ากินได้ถึงกลางวันพรุ่งนี้เลยนะครับ กินได้3 มื้อเลยเนี่ย ผมกินจนผมไม่รู้จะพูดว่าผมควรจะกินอะไรก่อนดี มันกินมั่วไปหมด คือจริงๆแล้วเนี่ย poke original เนี่ย ผมต้องบอกว่าผมไม่เคยกินนะครับ ว่ารสชาติมันเป็นยังไง แต่คิดว่ามันน่าจะคนละรูปแบบกันเลย มันน่าจะเป็นแบบหมักซีอิ๊วแล้วก็เคยกิน poke ที่อื่นเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ plain ๆนะครับ ไม่ค่อยอร่อย อันนั้นอาจจะเป็น poke ของจริงก็ได้หมักซีอิ๊วแต่อันนี้มันเป็น poke แบบ fusion นะครับ คืออย่างนี้ เวลาผมสมมติว่าเราไม่เคยกินอะไรอาหารชาติไหนมาก่อนใช่ไหมครับ แล้วเรากินครั้งแรกเลยเนี่ย ความรู้สึกของเราเนี่ย first impression เนี่ย first impression ของเราก็จะล็อกว่า เออ เนี่ยแหละคือรสชาติของมัน เวลาเราไปกินอะไรอันอื่น ถ้ามันแตกต่างกับที่เราเคยกิน เราก็จะบอกเฮ้ยมันไม่ใช่เพราะเราเคยกินตัวนี้ อย่างเช่น ผมอยู่เมืองไทยผมก็กินไก่ KFC โอ้โห ชอบมากเลยนะครับ KFC แล้วก็กิน mashed potato แล้วก็ coleslaw กินบ่อยนะครับ แต่พอมากิน KFC อเมริกา ดั้งเดิม original โอ้โหรสชาติมันทำไมมันคนละเรื่องฟ้ากับเหวไปเลย ไก่ที่นี่มันซวกมันนุ่มมันอะไรมันไม่อร่อยมันไม่กรอบเท่าเมืองไทยเลยนะครับ ไม่มีซอสพริกให้ด้วย ผมต้องเอาน้ำผึ้งมาผสมกับทาบาสโกแล้วก็ ketchup ผสมกันมั่วๆจิ้มเป็นซอสพริกเอา คือเราล็อกความรู้สึกว่าเฮ้ยความอร่อยเป็นอย่างนี้ แต่พอมาอเมริกาคนละเรื่องเลยนะครับ แล้วก็อย่างกาแฟสตาร์บัคก็ได้ เมื่อ 20 ปีที่แล้วผมเคยไปกินครั้งแรกที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าโอ้โหคาปูชิโน่อร่อยสุดยอดเลยนะครับ แก้วเนี่ยฟองนมมันเหมือนกับสวรรค์เลยกินครั้งแรก แต่พอมาอเมริกานะครับ เมืองที่ผมอยู่เนี่ยซีแอตเทิล ต้นกำเนิด Starbucks ใช่ไหมครับ ผมก็เลยมันต้องอร่อย ขอคาปูชิโน่ สั่งคาปูชิโน่แก้วหนึ่งอย่างนี้ ฟองนมปาเข้าไปขนาดนี้แล้วครับ น้ำเหลือกระตึงหนึ่ง แล้วก็รสชาติมันไม่เหมือนที่เมืองไทยเลยครับ คือจะบอกว่า Starbucks ของเขาเนี่ย standard ทั่วโลก ผมว่ามันก็อาจจะ standard ทั่วโลก แต่ว่าคนทำฝีมือไม่เหมือนกัน ขนาดเรากินของ original รสชาติมันไม่ใช่อะครับ อาจจะเป็นว่าถ้าเป็นอาหารฝรั่ง เวลาเข้ามาที่เมืองไทยเนี่ยเขาก็จะดัดแปลงรสชาติเป็นรสชาติคนไทย พอคนไทยไปกินรสชาติอาหารฝรั่ง โอ้ไม่เข้าเลย แต่ถ้าเป็นอาหาร Asian แล้วมาอยู่ต่างประเทศเนี่ยแล้วเราไปกินอย่างนั้นผมว่ามันก็ยังพอก้ำก้ำกึ่งกึ่งได้อยู่นะครับ ก็ลิ้นผมก็ล็อกเป็นลักษณะเงี้ย จริงๆมันไม่ใช่ poke ของ original จริงๆ แต่ว่าถามว่าถ้าเราไม่เคยกินอะไรมาก่อนแล้วมากินเนี้ย ผมว่ามันก็อร่อยดีนะครับ กินมั่วเลย ยังหาปลาไม่เจอเลยครับ กินแต่พวกผักพวกอะไรอยู่ข้างบน เหมือนสลัดนะครับ เป็น mix ผักหลายๆอย่างผสมรวมกัน รสชาติเป็นยังไง รสชาติจะออกเค็มๆนิดนึง เพราะว่าตอนที่ผสมน้ำสลัดเนี่ย ผมก็เลือกหลายแบบใช่ไหมครับ เป็นแบบว่า sesame roasted sesame อีกอันนึงเป็น cilantro lime ก็คือจะเป็นออกเปรี้ยวๆ แล้วก็เค็มๆ เป็นน้ำสลัด พอใส่น้ำสลัดปุ๊บเขาใส่ปลา ก็ใส่ซอสอีก ซอสที่เขาถามว่าซอสอะไร ผมบอกเอาซอสมะม่วง ตอนนี้ก็รสชาติก็มั่วๆ แต่ก็อร่อยดีนะครับ คือถ้าเกิดใครมา Seattle นะครับ แล้วก็อยากกินอาหาร local อันนี้ก็เป็นหนึ่งในอาหาร local ของที่นี่นะครับ เพราะว่า FOB Poke เนี่ย ก็ยังไม่มีที่ไหน คนที่เป็นเจ้าของอินโดนีเซียเนี่ยเขาก็เปิดที่ Seattle ก็มีหลายสาขาอยู่นะครับ ก็รสชาติใช้ได้ครับ ลองมาดู ไม่เสียหายครับ อร่อยใช้ได้เลย ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามในคลิปนี้ แล้วยังไงผมจะสรรหาของเด็ดๆแปลกๆ เพื่อที่ว่าเวลาท่านมาที่รัฐวอชิงตันมาเที่ยวเมือง Seattle เนี่ย ท่านก็จะได้รู้ว่ามีอาหาร local ที่ไหนน่าสนใจนะ ก็เก็บไว้เป็นข้อมูลนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตาม สวัสดีครับ